วันนี้ก็มาสวัสดีปีใหม่นะคะ ลูกค้าแถวสมุทรสาครถนนเศรษฐกิจหนึ่งนะคะ สิ่งที่ทำให้มนุษย์เราเนี่ยค่ะ ประสบความสำเร็จไม่เท่ากัน สิ่งที่ทำให้มนุษย์เพียงหยิบมือหนึ่งอะค่ะ อยู่เหนือมนุษย์ เจ็ดแปดพันล้านคนนั่นนั่นนะคะ ก็คือ อยู่ที่ความอึด แล้วก็การ ทำงานแบบ วิ่งมาราธอนอะเหมือนเดินมาราธอนไม่หยุดในเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็มีการอัปเกรดซอฟต์แวร์ก็คือสมองตัวเองอยู่ตลอดเวลานะคะ คนเก่งคนฉลาดเนี่ยจะสู้คนที่เขาทำไม่หยุดไม่ได้นะคะ ก็เลยทำให้ ผลวิจัยออกมานะคะ ว่าบุคคลที่ประสบความสำเร็จเนี่ย ปกติแล้วเนี่ยอาจจะไม่ใช่คนเก่ง อาจจะไม่ใช่อัจฉริยะเลยนะคะ ไอ คิว อาจจะไม่ได้เยอะไม่ได้สูงนะคะ แต่เป็นคนที่ มีความมุ่งมั่นมี อี คิว มีความอดทนต่อเนื่องนะคะ ก็จะอยู่เหนือกับ อยู่อยู่เหนือคน ไอ คิว สูง ดังนั้นจะเห็นว่าเจ้าของกิจการบางคนนะคะ มีลูกน้องจบด็อกเตอร์ จบออกฟอร์ด จบ ที่แบบ ที่คนอัจฉริยะอยู่กันนะคะ แต่ทำไมอัจฉริยะเหล่านั้นอะไม่สามารถที่จะเป็นเจ้าของกิจการตัวเองได้นะคะ นี่แหละค่ะ สิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จคือประสบการณ์ แล้วก็การอดทนทำอย่างต่อเนื่อง แล้วทำไมเราต้อง support เจ้าของกิจการ เพราะว่าการก่อสร้างกิจการขึ้นมานะคะ มาเพื่อที่จะช่วยเหลือมนุษย์ เพราะถ้าไม่มีการตั้งบริษัทไม่มีการตั้งกิจการขึ้นมาเนี่ยค่ะ กิจการต่างๆเนี่ย ครอบครัวทำเอง ยกตัวอย่างนะคะ ถ้าครอบครัวทำเอง คนอื่นก็จะไม่มีส่วนที่จะได้ ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะกลายเป็นกิจการครอบครัวไปเลยนะคะ ดังนั้นนะคะ การก่อตั้งบริษัทขึ้นมาเนี่ยเป็นการแชร์นะคะ แชร์ทำให้คนอื่นๆน่ะได้มีโอกาสรับรายได้จากเจ้าของกิจการด้วยนะคะ ดังนั้นถ้าเราเป็นลูกน้องมีเจ้านายดีนะคะ เราก็จะต้องคอยทำกิจการให้รุ่งเรือง เมื่อกิจการรุ่งเรือง เราก็จะได้รุ่งเรืองตามด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ คนหนึ่งคนนะคะ หนึ่งธุรกิจหนึ่งกิจการเนี่ยค่ะ สามารถที่จะเลี้ยงคนได้หลายร้อยชีวิต บางกิจการเลี้ยงคนได้เป็นหมื่นหมื่นชีวิตเลยนะคะ นี่ค่ะ